สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโครงงานเรื่องเครื่องดูดฝุ่น K.A.D พลังงานไฟฟ้านะครับ สมาชิกนะครับก็จะมีผมนายพีรพัฒน์ สุขประเสริฐ รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ
ผมนายตะวันบรรเทา รหัสนักศึกษา หกสามสี่หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์สาม
ครับผมนายพานุวิทย์ จูสม รหัสนักศึกษา หกสามสี่หนึ่งสี่สี่ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ
พวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ จากปัญหาฝุ่นในบ้านของสมาชิกในกลุ่มนะครับ พบปัญหาว่าในบ้านของของสมาชิกนะครับ ฝุ่นเยอะและทำความสะอาดด้วยการกวาดได้ยาก เนื่องจากมีช่องแคบนะครับผม กลุ่มเราจึงคิดค้นเครื่องดูดฝุ่น K A D พลังงานไฟฟ้าขึ้นมานะครับ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อนำวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ สอง เพื่อความสะดวกในการทำความสะอาดในที่แคบ สาม เพื่อนำความรู้ในบทเรียนมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์
แนวคิดนะครับ หรือต้นแบบได้มาจาก YouTube ในคลิปเครื่องดูดฝุ่น ดี ไอ วาย นะครับ ในคลิปของเขานะครับ ก็จะใช้ไฟบ้าน แต่เราจะประยุกต์ใช้โดยใช้ถ่านไฟฟ้านะครับ เพื่อสะดวกในการเคลื่อนที่และใช้งานนะครับ
ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เครื่องดูดฝุ่นเราสามารถทำความสะอาดในที่แคบได้ สอง ทำให้ลดปริมาณฝุ่นในบ้าน สาม ประหยัดเวลาในการทำความสะอาดบ้าน สี่ ได้เรียนรู้หลักการต่อไฟฟ้าและการทำงานของใบพัดและมอเตอร์
นี่ก็จะเป็นฝาน้ำนะครับ ปืนกาว มอเตอร์ สวิตช์ บัตรกรี แบตเตอรี่และแป้นเสียบแบตเตอรี่ กรรไกร เมจิกและคัตเตอร์ อภิปรายผลการทดลองนะครับ แบตเตอรี่ของเรานะครับ สามารถส่งพลังงานไฟฟ้าไปยังมอเตอร์นะครับทำให้มอเตอร์ทำงานและใบพัดหมุนนะครับ จึงเกิดแรงดูดนะครับทำให้ดูดฝุ่นหรือสิ่งของเล็กน้อยได้ครับ
ข้อเสนอแนะนะครับ หนึ่ง มอเตอร์และใบพัดควรมีความสัมพันธ์มากกว่านี้นะครับ สอง มอเตอร์และแบตเตอรี่ควรมีความสัมพันธ์กันมากกว่านี้ และ สาม การจัดเก็บสายไฟนะครับ ควรเป็นระบบระเบียบมากกว่านี้ครับ
ครับ ก็จบกันแล้วนะครับ กับเครื่องดูดฝุ่นพลังงานไฟฟ้า หากเราผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ